ครับผมวันนี้จะพาพี่น้องมารีวิวบ้านนะครับโมเดิร์นนะครับ ชั้นเดียวนะครับโมเดิร์นนะครับ ก็เป็นบ้านที่สร้างอยู่ที่บ้านโนนเปือยนะครับตำบลโพนโกอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็คือบ้านก็อยู่ข้างหลังครับ จะแบ่งเป็น ไอ้สี่ช่วงครับ ช่วงแรกเป็นช่วงห้องน้ำครับ ยาวสามเมตร อันนี้ก็สามเมตร อันนี้ก็สามเมตร อันนี้ก็สามเมตรนะครับ ด้านข้างก็ ด้านข้างหกเมตรนะครับ ก็รวมกันก็เป็นเจ็ดสิบสองตารางเมตรนะครับเจ็ดสิบสองตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ ฟ้าอาจจะมืดหน่อยนะครับ ฟ้าอาจจะมืดหน่อย นี่นะครับ ตรงแรกก็จะเป็นชานบ้านที่นั่งเล่นนะครับ ล็อกนี้ก็จะเป็นห้องนอน ล็อกนี้ห้องนอนครับ ล็อกนี้ห้องน้ำนะครับ ก็จะสามเมตร สามเมตร สามเมตร สามเมตรนะครับ รวมกันเป็นสี่ไอ้รวมกันเป็นสิบสองครับ สิบสองด้านกว้างเป็นหกนะครับ ด้านกว้างหกเมตรนะครับ นะ หกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสองก็เป็นเจ็ดสิบสองตารางเมตรนะครับ เฉพาะในบ้านนะครับ ไม่รวม ฟุตบาทเนาะ ด้านข้างครับ เต็มๆนะครับ พอดีมันถ่ายเต็มได้ตรงนี้นะครับ ฝั่งนู้นมันถ่ายไม่ได้ มันติดบ้านนะครับ ครับผม ด้านหน้านะครับนี่ด้านหน้า ก็จะเป็นประตูไม้นะครับ ประตูไม้สักนะครับบานแปดสิบนะครับ สองบานนะครับกว้างแปดสิบสูงสองเมตรนะครับสองบานนะครับ ก็นะครับ เดี๋ยว ให้ดูภาพไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะบอกนะครับรายละเอียดนะครับ นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ด้านหน้านะครับก็ทำราวกัน กันสุนัขหรือว่ากันคนเข้าทางฝั่งโน้นนะครับให้เข้าเฉพาะฝั่งข้างหน้าอย่างนี้นะครับ กระเบื้องก็เป็นกระเบื้องลายไม้นะครับ ขนาดสี่สิบคูณสี่สิบนะครับ ก็ กระจกนะครับเป็นไทมินทอนนะครับอย่างดีนะครับไทมินทอนรู้สึกว่าจะหนา หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรนะครับไทมินทอนนะครับ กระจกทั้งหมดนี่หกช่อง หกช่องนะครับ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับหกช่องนะครับเฉพาะกระจกนะครับ ประตู ให้บอกประตูหมื่น หมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับทั้งวงกบด้วยนะครับเฉพาะประตูหมื่นสองนะครับวงกบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดเข้าไปดูข้างในเลยนะครับช่างอาจจะเก็บอุปกรณ์ยังไม่เรียบร้อยนะครับ เปิดเข้าไปดูครับ นี่ ห้องแรกนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ เป็นกระเบื้องแกรนิโต้ลายหินอ่อนนะครับลืมว่าซื้อตารางเมตรละไอ้ กล่องละเท่าไหร่ตารางเมตรละเท่าไหร่รู้สึกว่าจะสองร้อยกว่าบาทน่าจะประมาณสองร้อยสามสิบ หรือสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบบาทไม่เกินนี้นะครับ แล้วก็ใส่บัวพื้นนะครับเป็นสีไม้สักทองนะครับบัวพื้นนะครับ ข้างบนครับเป็นไฟ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับนี่เป็นแบบ แอล อี ดี เลเซอร์นะครับสองดวงนะครับ ส่วนตรงนี้ สายไฟเก็บไม่เรียบร้อยก็คือสายไฟที่จะติดแอร์นะครับผมให้ช่างเดินไว้เพื่อติดแอร์นะครับ ก็ ตู้คอน sumer นะครับเป็นของ Square D นะครับหรือ Schneider นั่นเองครับขนาด นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น main circuit ที่กันดูดครับตัวนี้ สองพันสามร้อย บาทนะครับส่วนลูกย่อยก็จะเป็น สามสิบสอง นะครับ สามสิบสอง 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 แล้วก็ยี่สิบ ยี่สิบนะครับ ก็ รู้สึกว่าจะเปิดเฉพาะหลอดกับปลั๊กหรือเปล่านี่นะครับ นะ อ๋อห้องห้องรับแขกกับห้องครัวเขาว่าอย่างนั้นนะครับ นะครับก็ชุดไฟนี้ก็ ห้าพัน กว่าบาท ห้าพันสี่ร้อย บาทแล้วนะครับเฉพาะตู้นี้นะครับอุปกรณ์ในตู้นี้ ห้าพันสี่ร้อย บาทมันแพงในตู้ไฟนะครับ นี่นะครับ ก็ มาดูประตูครับ มาดูในห้อง ห้องนี้ก็จะติดแอร์นะครับ เดินสายไฟไปแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็ หน่วยมีหลอดไฟเลเซอร์ครับ มีช่อง service ขึ้นตรงนี้นะครับ ขึ้นไปดูสายไฟสายตัวนี้นี่ครับ ห้องสามคูณสามนะครับหนูดูความกว้างครับ ดูเปิดประตูเข้าไปนะครับ ขออนุญาตปิดประตูก่อนครับ ประตูเป็นแบบ ประตูโมเดิร์นนะครับ นะครับ ลูกบิดเป็นแบบโมเดิร์นนะครับ เป็นแบบกดนะครับ อย่างนี้นะครับ มันจะสะดวกกว่า แล้วก็อาจจะราคาแพงกว่าแบบลูกบิดนะครับ ก็เรียบร้อยดีครับ ช่างก็ นะครับ ใส่ บัวพื้นให้เรียบร้อยนะครับ ทาสีเรียบร้อยนะครับ เดินสายไฟพร้อมติดแอร์ ยังไม่ได้ติดแอร์ครับ ใส่กระจกไทมินทอนนะครับ ขนาด ความหนา หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร ห้องแรกนะครับ นี่ห้องแรก ห้องแรก นะครับ ห้องนี้ก็เป็นห้องโถงขนาดสองห้องย่อยก็คือ เก้าคูณเก้า สอง สองห้องรวมกันครับ นะ ต่อไปมาดูห้องนอนห้องที่สองครับ ก็เป็นประตูเหมือนกันนะครับ ประตูลายเหมือนกันเลยนะครับ ประตูลายโมเดิร์นนะครับ นี่สวยงามนะครับ พร้อมวงกบ ก็เปิดเข้าไปครับ ติดหลอดไฟเรียบร้อยครับ เลเซอร์เหมือนกันครับ เลเซอร์นะครับ ไฟอาจจะกระพริบหน่อยนะครับ กล้องอาจจะกระพริบหน่อยครับ เลเซอร์นะครับ ก็ข้างบนก็เดินสายไฟพร้อมติดแอร์นะครับ ก็มีปลั๊ก มีปลั๊กสองตัวนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์ปิดไฟ เปิดไฟ แล้วก็มี ปลั๊กนะครับ ปลั๊กก็เป็นแบบปลั๊กกราวนะครับเนี่ย ก็คือมี มีกราวด้วย แล้วก็ผมซื้อ รู้สึกว่าผมจะซื้อ เอ่อ อันที่มีม่านกับไม่มีม่านนะครับ มีม่านนี่จะเป็นของ Panasonic นะครับ Panasonic นะครับ อันนี้มันไม่มีม่าน มันเป็นของ Legacy นะครับ Legacy นะครับ ไม่มีม่านนะครับ ก็ดูสองห้องนอนแล้วกับหนึ่งห้องโถงกับหนึ่งข้างหน้าเป็นชานบ้าน ทีนี้เรามาดูห้องครัวนะครับ ก่อนจะไปถึงห้องครัว ผมก็ให้ช่าง ทำเป็นประตูสไลด์อย่างนี้นะครับ สไลด์ สไลด์นะครับ อาจจะไปหาอะไรล่ะ สติกเกอร์ใส สติกเกอร์ลายน้ำทะเลลายดอกไม้มาแปะติดเพื่อไม่ให้มองทะลุเข้ามาในตัวบ้านได้ครับ เป็นประตูแบบนี้นะครับ ชุดกระจกนี้ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ รวมทั้งหมดเลย ทั้งหน้าต่างแล้วก็ประตูบานนี้แหละนะครับ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ ก็ ห้องครัวก็เป็นแบบนี้ครับ ไม่ได้ให้ก่อซิ่ง ครัวนะครับเพราะว่า จะเอาไว้แค่วางของหรือว่าอาจจะเป็น ที่เก็บของนะครับเพราะว่ามีบ้านอีกหลังหนึ่งก็อยู่ติดกันนะครับประตูทางออกครัวก็เป็นทางนี้แหละนะครับออกไปก็มีบันไดนะครับ บันไดหนึ่งขั้นนะครับบันไดหนึ่งขั้น ผมลืมถ่ายบันไดข้างหน้าข้างหน้าก็มีบันไดหนึ่งขั้นครับแล้วผมให้ช่างติดหลอดไฟข้างบนตรงนี้ครับ ผมจะเปิดไฟครับปึ๊บเรียบร้อยครับ ติดหลอดไฟข้างบนหนึ่งหลอดแล้วก็ข้าง ข้างนอกครัวตรงนี้นี่นะครับก็มีหลอดไฟข้างบนหนึ่งหลอด นะครับจะเปิดพร้อมกันเลยนะครับถ้าเปิดหลอดนี้มันจะสว่างทั้งสองทางครับก็คือ ทางนี้และก็ทางนี้นะครับข้างหน้าบ้านข้างข้างหน้าห้องครัวตรงนี้นะครับ พ่วงกันนะครับปิดไฟครับ ห้องน้ำครับมาดูห้องน้ำก็ มี มีม่านด้วยนะครับเป็นม่านด้วยนะครับเลคิซี่เป็นม่านโอ พอดีเป็นสีดำมองอาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่มันมีม่านนะครับเปิดไฟนะครับเป็นประตูประตูขนาดเจ็ดสิบ นะครับเจ็ดสิบคูณสองเมตรนะครับนี่ ติดเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเรียบร้อยนะครับและก็เครื่องดูดอากาศครับ เครื่องดูดอากาศจะเปิดพร้อมกับไฟ ถ้าเปิดไฟเครื่องดูดอากาศทำงานเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ทำงานเลยนะขอไฟครับมันกับคลิปหน่อยครับ ข้างในห้องผมเลือกผมเลือกเองอุปกรณ์ทุกอย่างผมเลือกเองเลยนะครับเพราะว่าให้ช่างเฉพาะค่าแรงอย่างเดียวก็มีกระจกและก็มี กับอ่างล้างหน้าแบบขาตั้งนะครับ พันหกร้อย บาทมั้งอ่างล้างหน้าครับแล้วก็มีชักโครกเป็นของ ยี่ห้อกระลัดนะครับกระลัด สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับชุดนี้ ไม่รวมที่ฉีดที่อะไรครับเฉพาะชักโครกอย่างเดียว สี่พันสี่ร้อย บาทที่ฉีดแล้วก็อะไรปุ่มข้างหลังเขาวาล์วน้ำอะไรมันมีอยู่ข้างหลังเนี่ยไม่รวมครับอันนี้ก็ไม่รวมก๊อกน้ำครับหรือว่าสะดืออ่างก็ไม่รวมนะครับเฉพาะ อ่างกับขาตั้งนี้ก็ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ นะครับ ก็ก่อกำแพง นะครับก่อที่กั้นโซนแยกโซนเปียกโซนแห้งครับโซนนี้โซนเปียกก็จะเป็น นะครับ อาบน้ำเนาะอาบน้ำนะครับนี่ จะเป็นที่อาบน้ำนะครับนี่ก็ เครื่องทำน้ำอุ่นยี่ห้อนะครับ มาซูม่าครับมาซูม่าเครื่องนี้ สี่พัน บาทนะครับ แล้วก็มีที่แขวน สบู่นะครับมีก๊อกน้ำหนึ่งก๊อกนะครับ มีที่เปิดทำน้ำอุ่นนะครับตรงนี้ ใส่สบู่นะครับแล้วก็มีราวแขวนผ้านะครับ ราวแขวนผ้าให้ นะครับเวลาเรามาอาบนะครับ ก็ราวนี้เป็นสเตนเลสสามศูนย์สี่ครับผมจะเลือกสเตนเลสสามศูนย์สี่ให้เพราะว่าเป็นบ้านพ่อบ้านแม่ของผมเองนะครับผมก็จะเลือกอุปกรณ์ที่มันมาตรฐานเลยนะครับสามศูนย์สี่ นะครับ นี่ห้องน้ำห้องน้ำเป็นขนาดสามคูณสองเมตรนะครับ ด้านนี้ก็จะยาวสามเนาะด้านกว้างก็จะเป็นสองเมตรนะครับสองเมตรก็ปูกระเบื้องปูกระเบื้องสี่แผ่นก็คือหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะครับเพราะว่ากระเบื้องนี้กระเบื้องสี่สิบนะครับหมายถึงนี่สี่สิบอันนี้ก็สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบก็เป็นหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะครับ นะ ก็สวยงามนะครับ ในราคาเบ็ดเสร็จ หนึ่งไอ้ไม่ใช่หนึ่งห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับค่าช่างนี่หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับค่าช่าง นะครับ พื้นที่ใช้สอยเจ็ดสิบสองตารางเมตรนะครับ นะ นี่ อุปกรณ์สุขภัณฑ์อะไรเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ หลอดไฟ ประตูนี้เป็นประตูเขาเรียกว่า ยู พี วี ซี ครับเป็นประตูกันแดด กันแดดกัน กันฝนนะครับ แล้วก็พวกลูกบิดนี้ผมเลือกเป็นสามศูนย์สี่นะครับเพราะว่ามัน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 จะเปียกน้ำนะครับมันเปียกน้ำหรือว่าพวกบานพับนี่ บานพับผมก็จะเลือกเป็น สามศูนย์สี่นะครับ นะครับ ผมจะเลือกอุปกรณ์เป็นสามศูนย์สี่หมดก็คือเป็นสเตนเลสกันสนิมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เลือกสีขาวนะครับกันกันแดดกันฝนนะครับ โดนแดดโดนฝนก็ไม่ ไม่แตกหรือว่าไม่ไม่โก่งตัวไม่ร้าวนะครับนี่ก็บันไดลงหนึ่งขั้นนะครับ นะหนึ่ง step ก็สูงจากพื้นประมาณสัก ผมให้สูงบันไดหนึ่งขั้นนะครับสี่สิบเซนไหมนะครับแต่ตรงครัวก็จะต่ำนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้ ข้างบนบ้านมันสูงนะครับ ตรงครัวน่าจะประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบห้าเซนหรือถึงสามสิบเซนนะครับแต่ว่าตรงนี้ ตรงนี้ก็ขึ้นมาอีกสักสิบเซนก็เป็นสี่สิบเซนนะครับ ตรงในบ้านนะครับนะ นะครับ ก็ราคานะครับราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ข้างในก็จะเป็นประตู ไม้นะครับนี่นะครับก็ นะครับนี่ ล็อกข้างในใส่กรอนด้านบน ใส่กรอน ใส่กรอนนะครับแล้วก็ล็อกตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ กัน กันสองชั้นนะครับ นี่ล็อกตรงนี้ด้วยแล้วก็ล็อกด้านบนสองด้าน นะครับ ผมจับไม่ถนัดครับเพราะว่าผมจับคนเดียวครับเดี๋ยวขออนุญาต ล็อก เรียบร้อยครับด้านบนล็อกสองตัว สองตัวนะครับ ตรงนี้ก็ล็อกอีกหนึ่งชั้นนะครับ ล็อกอีกหนึ่งชั้นนะครับตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่มีล็อกข้างล่างปกติมันต้องมีล็อกข้างล่างแต่ว่ามัน ถ้าเราเสียบตรงนี้กระเบื้องก็จะแตกครับก็เลยไม่ได้ใส่นะครับก็เลยล็อกแค่ นะครับตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ นะ นะครับนี่นะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะเป็นบันไดนะครับ เห็นไหมครับนี่ บันไดหนึ่งขั้นนะครับ บันไดหนึ่งขั้นนะครับ ประมาณ สามสิบเซนไหมเนี่ย ขั้นละสิบห้าเซนนะครับ บันไดไม่สูงมากนะครับเพราะเป็นบ้านคนแก่นะครับ ก็ สิบห้า สิบห้านะครับตรงนี้ก็เป็นสิบประมาณสิบนะครับถือว่าสิบ นะครับ ด้านหน้าชานบ้านอาจจะสูงกว่าด้านด้านครัวนิดนึงครับ นะ ก็ เสร็จเรียบร้อยดีนะครับเสร็จเรียบร้อยดีนะ เหลือติดแอร์ครับ บ้านหลังนี้ยังไม่ได้ทำพิธีขึ้นนะครับ ก็จะทำพิธีขึ้นใน ดูอีกก่อนนะครับว่าจะกี่วันนะครับประมาณอีกอาทิตย์สองอาทิตย์จะทำพิธีขึ้นบ้านใหม่นะครับ จะทำพิธีขึ้นบ้านใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้มาดูบ้านนะครับในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น นะครับ สองพัน บาทที่ บ้านโนนเปือยนะครับตำบลโพนโกอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็มานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆท่านใดอยากจะมีบ้านนะครับอยาก จะมีบ้านแล้วยังไม่มีแบบหรือว่ายังไม่มีแนวคิดว่าจะสร้างแบบไหนสร้างแบบนี้ก็ได้ครับนะ โอเคครับ ด้านข้างนะครับด้านข้างเป็นแบบนี้ครับ เทพื้นลืมบอกครับ เทพื้นรอบเลยนะครับรอบข้างหน้าก็ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับนี่ จากสีฟ้าถึงตรงนี้ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ หนึ่งจุดห้า เมตร นะครับหน้าบ้าน หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับเทพื้น นะครับฟุตบาทรอบ ด้านข้างหนึ่งเมตรนะครับจากสีฟ้าถึงนี้ก็หนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตรนะ ดูรอบรอบบ้านนะครับนี่รอบบ้าน ด้านหลังก็ หนึ่งจุดห้า ครับผมให้ช่างเท หนึ่งจุดห้า นะครับ เผื่อระยะน้ำให้มันตกออกมาเกินครับนี่ นะครับนี่จากตรงนี้ ถึงขอบตรงนี้ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับนี่ ข้างหลังก็มีก๊อกน้ำด้วยหนึ่งก๊อกนะครับแล้วก็มีปลั๊กผมให้ช่างติดปลั๊กไว้นะครับ เผื่อว่ามีเครื่องซักผ้าจะมาตั้งตรงนี้อาจจะ ต่อเพิ่มออกมาเป็นข้างหลังเป็นครัวนะครับ เป็นอะไรล่ะที่ซักผ้าที่ซักล้างล้างจานอะไรประมาณนี้นะครับเผื่อไว้ปลั๊กนะครับ ตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็ประมาณสัก เกือบเกือบสองเมตรนะครับ น่าจะเมตรแปดสิบ ประมาณเมตรแปดสิบนะครับจาก จากขอบบ้านมาถึงบ้านเก่านี่นะครับนี่บ้านเก่าตรงนี้เมตรแปดสิบถึงสองเมตรนะครับที่พื้น พื้นฟุตบาทออกมาเลยนะครับ ก็ติดบัวอย่างดีนะครับติดบัวขอบนะครับแล้วก็บัวล่างส่วนบัวข้างบนตรงนั้นไม่ได้ติดนะครับ เพราะว่าผมมองว่ามันอะไรล่ะมันเกิน ความจำเป็นหรือว่ามันเกิน ความสวยงามนะครับ ข้างหน้าข้างหน้าตรงนี้ก็ติดบัวสองเส้นสองเส้นนะครับแต่ตรงนี้ไม่ได้ติดเพราะว่าเวลาเปิดประตูมาแล้วประตูมันจะ โดนบัวนะครับมันจะโดนบัวก็เลยว่าช่างว่าไม่น่าจะติดก็เลยไม่ติดนะครับไม่ติดนะ ก็ สวยงามตาม ตามราคาบ้านนะครับราคาบ้านก็ห้าแสนกว่าบาทเนาะ ห้าแสนกว่าบาทสำหรับพี่น้องท่านใดที่ยังไม่มีบ้านอยากมีไอเดียก็ สามารถนะครับ เอาแบบ แบบนี้ไปสร้างได้นะครับ นะ ประตูก็ถูกๆนะครับ หมื่นสามพันห้าร้อยบาททั้งประตูทั้งวงกบนะครับ ได้ลายมังกรแกะ อย่างสวยงามนะครับ เป็นเกล็ดสองชั้นนะครับนี่ประตูลายมังกรเนี่ยเป็นเกล็ด เกล็ดลายมังกรสองชั้นนะครับแบบนี้นี่เห็นไหม มันเป็นเกล็ดซ้อนเกล็ดครับนี่เห็นไหมครับเป็นเกล็ด เป็นเกล็ดแล้วก็มีเกล็ดเล็กๆซ้อนนะครับ เขาแผงแผงตรงเกล็ดนะครับเป็นประตู ลายมังกรเกล็ดสองชั้นแล้วก็เป็นไม้ เป็นไม้สักทองนะครับสั่งมาจาก แพร่นะครับจังหวัดแพร่นะครับ ข้างหน้าก็มีปลั๊กด้วยนะครับปลั๊ก ปลั๊กคู่นะครับหนึ่งคู่นะครับ หลอดไฟครับหลอดไฟเป็นแบบฝังเข้าไปเลยนะครับ ฝังเข้าไปเลยนะครับนี่ สวยงามครับ ข้างหน้าก็เป็นฝ้าฉาบเรียบแล้วก็ ด้าน เขาเรียกว่าอะไรเชิงชายใช่ไหมตรงข้างหน้าชายขอบเป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับเป็นสมาร์ทบอร์ดแต่ตรงนี้เป็นฝ้าฉาบเรียบกันชื้นนะครับกันชื้นแล้วก็กันชื้นอีกอันหนึ่งก็อยู่ในห้องน้ำครับ ส่วนข้างในบ้านก็เป็นฉาบเรียบธรรมดานะครับฉาบเรียบธรรมดาก็จะราคาถูกกว่ากันชื้นนะครับข้างบนไม่ได้ติดบัวบัวบัวฝ้านะครับ ปกติแล้วถ้าบ้านที่ ต้องการความสวยงามเนาะเขาก็จะติดบัวฝ้าบัวฝ้าด้านบนนะครับ แต่อันนี้ไม่ได้ติดก็ไม่เป็นไรนะครับก็สวยงามดีแล้วแหละผมว่า ขาวสะอาดสว่างตาดูแล้วกว้างขวางครับทาสีขาวควันบุหรี่ครับ สีควันบุหรี่นะครับ โอเคครับ